ມື້ນີ້ຂ້ອຍຈະມານຳສະເໜີຄລິບນີ້ນະ ທີ່ມີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເຂົ້າໄປໃນ ສປປ ລາວ ແລ້ວຖ່າຍຄລິບອອກມາເນາະ. ຊຶ່ງຂ້ອຍກໍຢາກຮູ້ຄືກັນນະວ່າ ລາວໄດ້ຫຍັງກັບເລື່ອງນີ້ນະ ເພາະວ່າຄົນຈີນນະມາຢູ່ປະເທດລາວຄືຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຈາກເໜືອຮອດໃຕ້ ແທບຈະທຸກພາກຈີນທັງນັ້ນເລີຍນະ ມີຄົນຈີນມາຢູ່ ຄົນຈີນ ຄົນຫວຽດນາມນະ. ແລ້ວເຂົາສະແກນເອົາເງິນຢວນນີ້ນະ ເຂົາໃຊ້ສະແກນເປັນສະກຸນເງິນຢວນນີ້ ປະເທດລາວໄດ້ຫຍັງຈາກເລື່ອງນີ້ນະ? ຢາກຮູ້ຄືກັນ ເພາະເຫັນຄົນຈີນ ຄົນຫວຽດນາມມາເປີດຮ້ານຂາຍເຄື່ອງໃນອາໄຫຼ່ທຳໄມເຍອະແຍະໄປໝົດເລີຍນະ. ໄປເບິ່ງຄລິບວິດີໂອກັນ.
พวกมึงดูอะไรนะเว้ย เนี่ย อันนี้คนจีนเลยเนี่ย หน้าตาไม่ใช่คนลาวเห็นปะ คนจีนเลยนะเว้ย แล้วก็เอาของจากจีนเว้ย เอาพวกสายไฟ อุปกรณ์งานช่าง เครื่องมือช่างพวกเนี้ย เป็นคนจีนนะเว้ย มาเปิดร้านขายที่ประเทศไทยเองเลยเนี่ย ที่ร้านเนี่ย กูดูหน้ารู้แล้วว่าเป็นคนจีนแน่นอนเนี่ย ของเขิงพวกนี้เอามาจากจีน เสร็จแล้วก็อาจจะเอามาขายให้คนจีนที่มาสร้างตึกรามบ้านช่องให้กับคนลาวใช่ป่ะ แล้วก็ขายให้กับคนลาวด้วย แต่มึงเห็นอะไรป่ะว่า แล้วคนลาวได้อะไรวะ กูยังงงอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาที่กูเข้าไปเดินซื้อยา แม้กระทั่งเดินไปซื้อยาในร้านขายยา คนจีนแม่งก็มาเปิดร้านขายยาเองเว้ย แล้วก็รับโอนด้วยวีแชทหมด เงินแม่งก็อยู่ในระบบวีแชท คือประเทศจีน อันนี้ร้านขายยาเป็นคนจีนเลยป่ะอาหยง คนจีนเลย โอ้โห ร้านขายยาก็เป็นคนจีน ขายยาก็ยาจีน โอนเงินก็โอนด้วยวีแชทเลยเพื่อนๆ ลองดูดิ เห็นอะไรป่ะ ก็คืออันเนี้ยเราเรียกมันว่าคลื่นทะลักของมหาชนชาวจีน ธุรกิจก็ดีมั้ง ไม่รู้นะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอินฟลชันเกิดขึ้นแน่นอนที่ในเวียงจันทน์ ก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวนะเพื่อนๆ
ພວກເຈົ້າເດ ຄິດວ່າ ສປປ ລາວໄດ້ຫຍັງຈາກຄົນທີ່ເຂົາມາເຮັດທຸລະກິດ ເປີດຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຂາຍອາໄຫຼ່ ອາໄຫຼ່ທຳໄມ ແທບຈະຄົບທຸກວົງຈອນ ແທບຈະວ່າຮ້ານຂາຍຢາກໍຂອງຈີນ ແຕ່ວ່າສະແກນເປັນສະກຸນເງິນຢວນນະ ຊຶ່ງຈະບອກເລີຍວ່າຈະຂາຍຢູ່ຍ່ານໃດກໍໄດ້ນະ ແຕ່ນັ້ນຄືແຜ່ນດິນລາວເນາະ. ນະ ຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ແລກປ່ຽນຄວາມຄິດເຫັນກັນວ່າເຂົາໄດ້ຫຍັງຈາກເລື່ອງນີ້ນະ.